ตัวเอาพี่น้องเอ้ยพี่ อุ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝีมือบ่าวแหลม อันนี้ส้มผักกะหล่ำพี่น้อง หาเรื่องมื้อนั้นพี่น้อง อืม สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่าพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ อุ้ยพี่น้องแกงขี้เหล็กพี่น้องเฮ็ดเองกับมือเลยพี่น้องแกงใส่นั่น ไข่มดแดงกับอ่า กับอ่าหูหูงัวนะหูงัวนะพี่น้องเอ้ย กับอ่ากินกับแจ่วปลากระเตาเนาะพี่น้องเนาะแจ่วปลาเตา มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกัน โอ้ยดื่ม ส้มผักพี่น้อง โอ้ยเทใส่นี่เด้อก่อนพี่น้องเอ้ย วางใส่เนาะใส่นี่ซะ ส้มผักเฮาก็ เอาซ้ำพอกินซะเนาะพี่น้อง ส้มผักกับแม่เพิ่นเฮ็ดเองหรอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นคั้นเองเพิ่น โอ้ยใส่เบิดซะ พอกระเทือนเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ มามามาพี่น้องเอ้ย ใส่มือยุบเอาเนี่ยแหละใส่ทั้งข้าง กินกับปลาขาวหน่อยเฮานี่ด้าพี่น้องเอ้ย เผ็ดเฮา แนวกับแนวแกม ผักเฮาก็สิมีหมักแข้งหมักแตงเนาะหมักฮะเนาะหมักถั่วแล้วก็ผักหอมหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย บ่เว้าได้ได้บัดนี้พี่น้องหิวข้าวแห้งนะ บ่กินข้าวเที่ยง หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อใดก็ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน มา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  โอ้ยลงแจ่ว นี่ ตัวเอาพี่น้องเอ้ยพี่ อุ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝีมือบ่าวแหลม รสชาติสุดยอดพี่น้องเอ้ย แกงแบบเป็นแค้นพี่น้อง ไข่มดแดงก็ได้มาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยซื้อนำเขามาขาย อันนี้ส้มผักกะหล่ำพี่น้อง อืม อืม แจ่วปลาตอง แจ่วนี่ก็ตำเองแหละพี่น้องเอ้ย ตำใส่กระปุกไว้แต่โดนละ อืม คำมือทั้งวันก็ยังมีอีกเนาะ กินบังหะ บังหะเรื่องมือนั้นพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเอ้ย มีหูงัวนำพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็ใส่เอ็น อันเศษงัวลงน้ำแหน่ ใส่ไข่มดแดงถือว่าคักเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด อืม สมพังนี่ก็สมในใจพี่น้องเอ้ยแม่ละขันได้มือละ อืม เฮ้ยมาแข่งแค่มือสื่อนะ สื่อปลาไม่ได้หมักจองพี่น้อง มือในปลอดภัยเขาบอกเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย อืม หมกแตงกับปอกเปลือกเนาะพี่น้องเอ้ย เปลือกมันจะแข็ง แซ่บพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงสุดยอดดีพี่น้อง เอาแหลมแกงแล้วก็ไป ตักไปให้แม่นำเนาะพี่น้อง เอาไปให้เพิ่นถุงหนึ่ง แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินแลง ว่าแม่เพิ่นก็พ่อกับแม่ก็อยู่สวนพู้นพี่น้อง บ่าวแหลมก็อยู่เรือนผู้เดียวเนาะกินผู้เดียวจังหวะนี้ มื้อใดกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวมันก็ยังติดมือพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ได้อุ่น อืม ผงว่า นี่ แซ่บเนาะ รู้แต่แนวอยากพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวปุ้นกับอันนั้น ข้าวปุ้นอ่าน้ำปลาแดกนะพี่น้อง กับบักพริกลงออกหอนทองบาบๆเลย มันก็ควรเนาะ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆโลด อืม แกงแล้วยังคือเพาะพี่น้อง ตื้มใส่ จิ้งไข่กับใบขี้หูด <laughs> ก็แซ่บอยู่พี่น้องมันบ่ข้าวหรอก ผักชีลาวก็บ่มี ใส่แต่ต้นหอมเอา ข้าวบ่ได้อุ่นพี่น้องเอ้ย ปั่นบางแดง คือว่า พอปั่นได้ ปั่นบาง สามสี่ โมงเนาะพี่น้อง มันมาค่ำมากว่า ปั่นบ่ค่อยอยากติดปานใด อืม แซ่บๆพี่น้อง มาหาหน่อย หน่อยแต่ว่าแก่นี่ อืมอ่อนอยู่ พอมันปลูกไว้พี่น้อง แต่บ่ค่อยเห็นเพิ่นเก็บกิน แต่ว่าแหลมไปพอแหลมเก็บกิน มักปลาให้ <coughs> มันแก่เด้ ครับพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม ไปเช็ดเกาะหอยก็บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง <coughs> มาเห็นขี้เหล็กก่อนเห็นเขามาขายไข่มดแดง ก็เรียกว่าแกงขี้เหล็กก่อนซะ ขี้เหล็กบ่าวแหลมก็ ต้มไว้สองสามมื้อแล้วพี่น้อง คิดหาแนวแกงใส่ ยังมาถ่าเขามาขาย ไข่มดแดง อืม อืม กินให้เบิดจะสมผัก เจ็บท้องมาจากน้องพี่น้อง ท้องเสียแดนของหน้ามาทัด <laughs> อากาศแห้งร้อนอยู่เนาะพี่น้อง อืม อืม เนาะ คือว่าอิ่มแหละพี่น้อง อาติบเขา อ่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้ละพี่น้องจะได้กับฝากพี่ฝากน้อง ติดตามบ่าวแหลมในเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็สิลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง